เดี๋ยวก่อนเอามานี่
หัวหน้าจะทำอะไรอะคะ
อ่ะ เอาไปเสิร์ฟลูกค้าโต๊ะนั้น
หัวหน้าคะแต่นี่มันอาหารที่ลูกค้าเขากินเหลือไว้นะคะจะให้เอาไปเสิร์ฟลูกค้าได้ยังไง
ทำไมจะเสิร์ฟไม่ได้ ก็แค่เอาไปวางไว้แล้วก็ไม่ต้องพูดอะไร
หัวหน้าคะแต่ว่า มันผิดนะคะ
นี่เธอ เธอดูลูกค้าโต๊ะนั้นนะ เป็นแค่คนขับวินมอเตอร์ไซค์ เข้ามาในร้านอาหารของเราสั่งแค่ข้าวผัดกับน้ำเปล่า แล้วเราจะเสียเวลาไปผัดข้าวใหม่เปลืองค่าแก๊สทำไม
แต่ว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้านะคะที่เขาจะสั่งอะไรก็ได้อะ
แต่ฉันเป็นเจ้าของร้าน มันก็เป็นสิทธิ์ของฉันเหมือนกัน ที่ฉันจะให้เธอเสิร์ฟอะไรก็ได้
ฮะ
เลิกเป็นคนดีแล้ว ถ้าอยากทำงานที่นี่ต่อ ก็ทำตามที่ฉันบอก เอา เอาไปเสิร์ฟสิ
ข้าวผัดค่ะลูกค้า
เอ้า ได้แล้วเหรอครับโห ทำไวมากเลยนะครับเนี่ย
อืม เอา บี เอส ซี Burger นะคะ
เฮ้ย ผมผมสั่งข้าวผัดหมูไป ทำไมไม่มีหมูเลยนะครับ
เอ่อคือ
นี่ คุณรีบทำจนลืมใส่หมูให้ผมหรือเปล่าครับเนี่ย ผมรบกวนทำให้ผมใหม่ได้ไหมครับ
มีอะไรหรือเปล่าเล่
คือ ลูกค้าบอกว่าสั่งข้าวผัดหมูไปแต่ไม่เห็นชิ้นหมูเลยอะค่ะ
รบกวนคุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ ไม่ทราบว่าลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ผมอะไม่มีปัญหาหรอกนะครับ แต่ข้าวผัดของคุณต่างหากนะครับที่มีปัญหา คือผมสั่งข้าวผัดหมูไป แต่ในข้าวเนี่ยไม่มีหมูเลยนะครับ
คุณลูกค้าครับ อาหารร้านผมไม่เคยมีปัญหานะครับ แต่แค่ต้นทุนหมูมันแพง คุณเข้ามาสั่งข้าวผัดถูกๆแต่หวังจะได้กินหมูเยอะๆเนี่ยนะ
เอ้า ทำไมพูดแบบนี้ล่ะครับ ผมสั่งข้าวผัดหมู ไม่ใส่หมู แล้วจะเรียกข้าวผัดหมูได้ไงล่ะครับ
ผมว่า คุณลูกค้าคงไม่เคยเข้ามาสั่งอาหารในร้านหรูๆใช่ไหมครับ ถึงไม่รู้อะไรเลย แต่อย่างคุณลูกค้าเนี่ย ก็เหมาะกับนั่งร้านอาหารตามสั่งข้างทางมากกว่า
เอ้าคุณ นี่มันดูถูกกันนี่หว่า ก็อากาศมันร้อน ผมก็แค่อยากมานั่งกินข้าวในร้านที่ติดแอร์ อีกอย่างเนี่ย ผมจ่ายตังค์นะครับ ไม่ได้ไปขอกินฟรี
ครับ ไม่ได้มาขอกินฟรี แต่คุณสั่งข้าวผัดราคาแปดสิบบาทกับน้ำเปล่าสิบบาท รวมแล้วยังไม่ถึงร้อยเลย คุณรู้เลยไหม ลูกค้าที่มาสั่งอาหารร้านเนี้ยเขาสั่งไม่ต่ำกว่าพันกันทั้งนั้น
เฮ้ย คือยังไง ผมต้องกินข้าวผัดหมู ที่ไม่มีหมู ถูกไหมครับ
ครับ ไม่เคยได้ยินเหรอครับ กินตามมีตามเกิด
หัวหน้าคะ ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ
โอเล่ จะไปขอโทษเขาทำไม เธอไปเอาอาหารแล้วไปเสิร์ฟโต๊ะนู้นไป ส่วนลูกค้าโต๊ะเนี้ย พอใจจะกินก็กิน ถ้าไม่พอใจจะกิน ก็วางเงิน แล้วก็ออกไปซะ
อะไรวะ ทำไมพูดจากับลูกค้าแบบนี้วะ
มาแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเบอร์เกอร์ลูกค้ารอสักครู่นะคะ
นี่คุณอีกแล้วเหรอ เข้ามาทำกริยาแบบเนี้ย รบกวนออกไปจากร้านผมด้วยครับ แบบนี้ลูกค้าผมก็หายหมด
ผมต้องหาแล้วครับที่ต้องถามว่าคุณเอาอะไรให้ผมกินเนี่ย
ก็ข้าวผัด
ผมรู้ว่าข้าวผัด แต่ทำไมมันมีเศษแตงกวากัดแล้วปนอยู่ นี่ คุณเอาอาหารเหลือมาเสิร์ฟให้ผมใช่ไหม
เฮ้ยคุณ พูดจาแบบนี้ร้านผมเสียหายนะครับ แตงกวาเนี่ยคุณเป็นคนกินเองหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ ผมไม่ได้กิน ผมรู้เพราะผมไม่ชอบกินผัก นี่ คุณเอาอาหารเหลือให้ผมกินใช่ไหม
อาหารเหลือเหรอ แล้ว ที่เอามาเสิร์ฟฉันเนี่ย อาหารเหลือหรือเปล่าเนี่ย กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออ ไม่ใช่นะครับคุณลูกค้า ผมไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนผมสาบานได้ ผู้ชายคนนี้ เขาใส่ร้ายร้านผม เขาไม่พอใจเขาก็เลยสร้างเรื่องเพื่อให้ร้านผมเสื่อมเสียชื่อเสียง โอเล่ โอเล่
ค่ะ
เธอรีบโทรแจ้งตำรวจมาจับไอ้ผู้ชายคนนี้เลย
แต่หัวหน้าคะ
โทรเลยครับ ผมไม่กลัว แล้วผมจะขอให้ตำรวจ เช็คกล้องวงจรปิดที่นี่ด้วยว่า ข้าวผัดเนี้ยมันมาได้ยังไง
คุณ พูดอะไรสักอย่างสิ นี่ฉันระแวงอาหารร้านคุณไปหมดแล้วนะเนี่ย เฮ้ย กินได้ไหมเนี่ย
แล้วนี่อะไรครับ ผมสั่งข้าวผัดหมูนะครับ ไม่ใช่ข้าวผัดปลาเค็ม แล้วหางปลาเนี่ยมันมาได้ไง
อี ทุเรศที่สุดเลยอะ สกปรกอะนี่ต่อไปนี้นะ ฉันจะไม่มากินอาหารร้านคุณอีกแล้ว
ลูกค้าครับอย่าไปเชื่อมันนะครับมันใส่ร้ายผม
ใส่ร้ายงั้นเหรอ ใครใส่ร้ายคุณ เท่าที่เห็นเนี่ย ผมถูกกระทำมากกว่านะ
โอเล่ เธอใช่ไหม
หัวหน้า
ก็ เธอเป็นคนเอาข้าวผัดมาเสิร์ฟลูกค้า เธอรวมหัวกับไอ้วินนี่เพื่อทำให้ชื่อเสียงฉันเสียหายใช่ไหม
เฮ้ย ทำไมโยนความผิดให้คนอื่นแล้วเอาตัวเองรอดคนเดียวแบบนี้ล่ะ
ลูกค้าครับ เธอคนนี้เป็นคนเอาอาหารมาเสิร์ฟเธอจงใจใส่ร้ายผม
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนเอาข้าวผัดจานนี้มาเสิร์ฟจริงๆ แล้วข้าวผัดจานนี้ก็เป็นอาหารที่เหลือจากลูกค้าท่านอื่น
เฮ้ยคุณ นี่คุณทำแบบนี้ได้ไง
นี่ เท่ากับว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหมว่าเอาอาหารเหลือเนี่ยมาเสิร์ฟลูกค้าจริงๆอะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นคนเสิร์ฟข้าวผัดจานเนี้ยให้ลูกค้าท่านนี้จริงๆค่ะ
เห็นไหมครับ ว่าเธอคนนี้เป็นคนทำ ผมไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะครับ
ไม่เกี่ยวเหรอ จะไม่เกี่ยวได้ไงอะ ฉันยอมรับนะคะว่าฉันเป็นคนเอาอาหารจานนี้มาเสิร์ฟจริงๆ แต่ที่ฉันทำไปว่าฉันถูกบังคับ เจ้าของร้านอาหารร้านเนี้ยเขาเห็นว่าลูกค้าคนนี้เป็นแค่วิน สั่งแค่อาหารจานถูกๆอะค่ะ เขาก็เลยใช้ให้ฉันเอาอาหารที่เหลือจากลูกค้าท่านอื่นอะมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าท่านนี้ค่ะ
นั่นไง ผมว่าแล้ว คุณนี่มันชั่วจริงๆ
ตอนแรกอะฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดเพราะกลัวตกงาน แต่นี่อะไรอะ แล้วมาโยนความผิดให้คนอื่นเป็นแพะรับบาปแบบเนี้ยฉันไม่ยอมหรอกนะ
อืมคุณนี่นะมันเลวจริงเลยอืมนี่แบบนี้นะต้องโดนประจาน เอาให้ร้านเจ๊งไปเลย ทุกคนคะมาดูนะคะเจ้าของร้านเนี้ยเอาอาหารของเหลือเนี่ยมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าค่ะใครอย่าได้เข้ามากินนะคะไม่ฉะนั้นน่ะอาจถึงชีวิตได้นะคะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นพยานให้ได้ ฉันทำงานอยู่ที่นี่ คนแบบเนี้ยไม่ควรมีที่ยืนในสังคมค่ะ ถ่ายเลยค่ะ
แบบนี้ต้องประจานอืม
ถ่ายเลยค่ะ
ทุกคนดูนะคะ
เฮ้ยอย่านะครับอย่าถ่ายนะครับอย่าเลยอย่าถ่ายเฮ้ย แก แกจะมาเยาะเย้ยฉันใช่ไหม
เยอะเยอะอะไร ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำ
เฮ้ย เพราะแก แกเป็นคนทำให้ร้านฉันเจ๊ง ทั้งหน้าฉัน ชื่อร้านฉัน ถูกแชร์ลงโซเชียล ไม่มีลูกค้าคนไหน เข้าร้านฉันเลย
เพราะผมงั้นแหละครับ คุณคิดดีๆนะครับ ว่าเป็นความผิดของผม หรือความผิดของคุณ ที่คุณไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้า ทั้งเลือกปฏิบัติ ดูถูกคนอื่น แถมยังขี้โกงใส่ร้ายคนอื่นอีก และคุณยังมีหน้า มาโทษว่าเป็นความผิดคนอื่นอีกแล้วครับ
เออ สะใจแกหรือยัง แค่ข้าวผัดจานเดียว แกก็ทำให้ชีวิตฉันพังได้
ไม่ใช่ข้าวผัดหรอกครับ ที่ทำชีวิตคุณพัง ตัวคุณเองต่างหาก จำไว้นะครับ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก ไม่งั้นนะ คุณก็ต้องลงเอยแบบนี้แหละครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ
ถวย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย